ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า ถ้าโลกที่ของทุกอย่างรอบตัวเรา ตั้งแต่หลอดไฟในบ้าน ไปจนถึงเมืองทั้งเมืองเนี่ย สามารถพูดคุย สื่อสารแล้วก็ทำงานร่วมกันได้เอง โลกแบบนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะครับ และมันก็มีชื่อเรียกที่เท่ว่า Internet of Things หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ไอ โอ ที วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเทคโนโลยีนี้คืออะไรกันแน่ และมันกำลังจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปตลอดกาลได้ยังไง เคยลองสั่งเปิดเพลงด้วยเสียงไหมครับ หรือว่าเคยตั้งเวลาให้แอร์ที่บ้าน เปิดรอไว้ก่อนที่เราจะกลับไปถึงหรือเปล่า ถ้าเคย ยินดีด้วยครับ นั่นแหละคือตัวอย่างเล็กๆ ที่บอกว่าเราได้ก้าวเข้าสู่โลกของ ไอ โอ ที ไปแล้วเรียบร้อย บางทีอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เรามาเริ่มจากคำถามสำคัญที่สุดกันก่อนเลยดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วไอ้คำว่า Internet of Things ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย มันหมายความว่าอะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงเป็นอะไรที่มากกว่าแค่เรื่องของอินเทอร์เน็ตธรรมดาธรรมดา ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ ไอ โอ ที ก็คือการทำให้ของใช้ธรรมดาธรรมดารอบตัวเราเนี่ย มันฉลาดขึ้นมาได้ ด้วยการใส่มันสมองกับการเชื่อมต่อเข้าไป พูดง่ายๆคือเปลี่ยนวัตถุธรรมดาให้กลายเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะ ที่สามารถสื่อสารกันเองผ่านอินเทอร์เน็ต เพื่อเก็บข้อมูล ส่งข้อมูล แล้วก็ทำงานได้เองโดยอัตโนมัติเลยครับ ฟังดูอาจจะเหมือนเป็นเรื่องเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ไกลตัวมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเทคโนโลยีนี้มันแฝงตัวเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะในที่ที่เราคุ้นเคยที่สุดอย่างบ้านของเราเองนี่แหละครับ ลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โห ลองนึกถึงความสะดวกสบายดูสิครับ แค่ปลายนิ้วจิ้มจิ้มบนมือถือ ก็สั่งเปิดไฟได้ทั้งบ้าน หรือว่าสั่งเปิดแอร์ให้ห้องเย็นฉ่ำรอเราก่อนจะกลับถึงบ้านในวันที่อากาศร้อนๆ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือพลังของ ไอ โอ ที ที่กำลังเปลี่ยนบ้านธรรมดา ให้กลายเป็นบ้านอัจฉริยะ เราเบื้องหลังไอ้ความสะดวกสบายพวกนี้มันทำงานยังไงกันนะ จริง ๆ แล้วหลักการมันง่ายมากเลยครับ ยกตัวอย่างระบบเตือนภัยเนี่ย พอเซ็นเซอร์มันตรวจจับความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณผ่านอินเทอร์เน็ตปั๊บ แล้วก็แจ้งเตือนมาที่สมาร์ทโฟนของเราทันทีเลย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกก็ตาม แล้วประโยชน์ของมันเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องความสะดวกสบายอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังช่วยยกระดับความปลอดภัยขึ้นไปอีกขั้นเลย ตั้งแต่กล้องวงจรปิดที่ทำให้เราส่องดูบ้านได้จากทุกที่ ไปจนถึงเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ประตูหน้าต่าง ซึ่งทั้งหมดนี้มันช่วยให้เรารู้สึกอุ่นใจได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยละครับ แต่ที่เราคุยกันมาทั้งหมดในบ้านเนี่ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ เท่านั้นเองนะครับ ถึงเวลาที่เราจะขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นแล้ว เพราะว่าศักยภาพที่แท้จริงของ ไอ โอ ที เนี่ย มันกว้างไกลกว่าที่เราจินตนาการไว้เยอะมากเลย ไอเดียเดียวกันเป๊ะๆที่ทำให้บ้านของเราฉลาดขึ้นเนี่ยแหละครับกำลังถูกเอาไปใช้ในสเกลที่แบบใหญ่กว่ามากๆ เพื่อพลิกโฉมอุตสาหกรรมต่างๆ แล้วก็สร้างเมืองแห่งอนาคต หรือที่เราเรียกว่าโลกอัจฉริยะนั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ เมืองที่จัดการการจราจรได้เอง ฟาร์มที่รู้ว่าต้องรดน้ำตอนไหนโดยดูจากข้อมูลอากาศ โรงงานที่เครื่องจักรมันคุยกันเอง เพื่อลดความผิดพลาดได้ หรือระบบไฟฟ้าที่จัดการพลังงานอย่างชาญฉลาด โอ้โห ทั้งหมดนี้แหละครับ คือโลกที่ขับเคลื่อนด้วย ไอ โอ ที ตัวเลข เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี้อาจจะดูเยอะจนน่าตกใจใช่ไหมครับ แต่มันกำลังบอกความจริงที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ คืออินเทอร์เน็ตในยุคแรกเนี่ย มันเชื่อมเราเข้ากับข้อมูลใช่ไหมครับ แต่ ไอ โอ ที เนี่ยกำลังจะเชื่อมเราเข้ากับโลกทางกายภาพจริง ๆ อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ซึ่งก็คือสิ่งของ สถานที่ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เราไม่เคยเข้าถึงข้อมูลได้โดยตรงมาก่อนเลย พอเห็นภาพมันใหญ่ขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ และไอการเชื่อมต่อทุกสิ่งเข้าด้วยกันเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างทำไมเทคโนโลยีนี้มันถึงสำคัญ แล้วก็กลายเป็นสิ่งที่ทุกอุตสาหกรรมต้องจับตามองกันขนาดนี้ หัวใจหลักของประโยชน์ข้อแรกเลยนะ คือการก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของมนุษย์เรานี่แหละครับ จากที่เมื่อก่อนต้องใช้คนทำอาจจะมีพลาดบ้าง มีเหนื่อยบ้าง ไอ โอ ที เข้ามาเปลี่ยนเกมเลยค่ะทำให้ระบบสามารถทำงานได้เองอย่างแม่นยำ รวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยใช้ข้อมูลจริง ซึ่งผลที่ตามมาก็คือประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ลดต้นทุนไปได้แบบมหาศาล อย่างในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยแนวคิดนี้ทรงพลังมากเลยครับ เขาเรียกว่าการผลิตแบบ just in time หรือ เจ ไอ ที คือสามารถผลิตสินค้าตามจำนวนที่ต้องการได้พอดีเป๊ะ ในเวลาที่ต้องการพอดีเป๊ะ โอ้โห อันนี้ช่วยลดต้นทุนจมจากการผลิตของเกินความจำเป็นไปได้เยอะมากๆเลยครับ และนี่อาจจะเป็นประโยชน์ที่พีคที่สุดเลยก็ได้นะ คือพอเราปลดปล่อยตัวเองออกจากงานน่าเบื่อเบื่อๆซ้ำๆที่เทคโนโลยีทำได้ดีกว่าเราไปแล้วเนี่ย มนุษย์เราก็จะมีเวลาและพลังสมอง ไปทุ่มเทให้กับสิ่งที่เครื่องจักรทำไม่ได้ นั่นก็คือ ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะขับเคลื่อนโลกไปข้างหน้ายังไงล่ะครับ เอาล่ะ แล้วอนาคตของโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมต่อถึงกันหมดจะเป็นยังไงต่อไป เทคโนโลยีนี้ยังคงมีศักยภาพให้เราค้นหาอีกมหาศาลเลย เราลองไปดูหนึ่งในไอเดียที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกันดีกว่าครับ แนวคิดนี้เรียกว่า Digital Twin หรือฝาแฝดดิจิทัลครับ พูดง่ายๆก็คือการสร้างแบบจำลองเสมือนจริงของสิ่งต่างๆ ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นตึกทั้งหลัง หรือแม้กระทั่งเมืองทั้งเมืองเลยนะ แล้วก็ใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ ไอ โอ ที นี่แหละครับ คอยอัปเดตแบบจำลองนั้นตลอดเวลาทำให้เราสามารถเห็นปัญหา แล้วก็ทดลองวิธีแก้ไขในโลกดิจิทัลได้ก่อน ที่จะลงมือทำจริง ซึ่งนี่แหละครับ คือเทคโนโลยีที่จะขับเคลื่อน Smart City ในอนาคต เราได้เห็นแล้วนะครับว่า Internet of Things เนี่ยกำลังเชื่อมโลกจริงกับโลกดิจิทัลเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ มันสร้างทั้งประสิทธิภาพ ความสะดวกสบายและความปลอดภัย ในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ในวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมต่อถึงกันได้หมดแล้วจริง ๆ ก้าวต่อไปของมนุษยชาติคืออะไร